สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ บทความล่าสุดจากคุณโซดาน้ำที่ได้เขียนบทความเกี่ยวกับลุงพลไว้ชื่อบทความว่าวิบากกรรมของ FC การแตกแยกทางความคิดของผู้คนที่มีต่อกรณีลุงพล เกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างนำมาประกอบเข้าด้วยกัน และหนึ่งในปัจจัยที่ต้องถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างอันดับต้นๆก็คือบรรดาแฟนคลับของแต่ละฝ่ายที่เป็นบุคคลคู่กรณีแฟนคลับเหล่านี้ ก็จะคอยทำหน้าที่ปกป้องบุคคล ที่พวกเขาชื่นชอบ โดยการแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดผ่านช่องทางของสื่อโซเชียล จนหลายคนต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาท ก่อนที่จะทราบบทสรุปของบุคคลที่พวกเขาเกลียดชังเสียด้วยซ้ำ ขอย้อนภาพกลับไปสู่ต้นทางของแฟนคลับฝ่ายลุงพล ซึ่งในช่วงแรกที่เขาต้องตกอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยก็เริ่มมีแฟนคลับที่เมตตาสงสารต่อชะตากรรมของเขาจำนวนหนึ่ง หลายคนชื่นชอบการพูดจาที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาหลายคน ชื่นชอบกิริยาท่าทางที่ดูซื่อๆ ส่วน กลุ่มคนที่จงเกลียดจงชังตัวเขาอย่างบ้าคลั่ง อยู่ในขณะนี้ ในช่วงนั้นก็ดูเหมือนจะวางเฉยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเสียมากกว่า เนื่องจากมองว่าเป็นคดีที่เห็นกันจนชินตา ช่องข่าวทั่วๆไปซึ่งหลายๆคดีที่ได้เคยผ่านหูผ่านตาก่อนหน้านี้ มีบางคดีที่ค่อนข้าง จะน่ารันทดหดหู่ยิ่งกว่าคดีนี้เสียด้วยซ้ำ จนกระทั่งเริ่มมีการปรากฏตัวของกลุ่มคนดังที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจลุงพล ถึงที่บ้านกกอก และที่สำคัญคนดังเหล่านี้ต่างก็มีแฟนคลับของตัวเองอย่างเป็นกอบเป็นกำ จึงเป็นเรื่องปกติที่แฟนคลับของคนดังเหล่านั้น จะต้องเชียร์ลุงพลไปตามการชี้นำของบุคคลที่พวกเขาชื่นชอบ ในช่วงนั้นจึงมีกลุ่มคนที่เห็นอกเห็นใจลุงพลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่มีแฟนคลับ ของคนดังเข้ามาร่วมสมทบ อีกเป็นจำนวนมาก สรุปได้ว่าสถานการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าว ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีให้กับลุงพลในทุกๆด้าน แม้แต่กลุ่มคนที่ตั้งข้อสงสัยว่าลุงพลอาจเป็นคนร้ายก็ ไม่ได้โกรธเกลียดเครียดแค้น อย่างบ้าคลั่งเหมือนในขณะนี้ ส่วนทางด้านสื่อหลักเป็นสื่อโซเชียล ก็ได้นำเสนอข้อมูลข่าวสารไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งจะมุ่งเน้น ไปที่เงื่อนปมและความซับซ้อนของพยานหลักฐาน โดยที่ผู้คนที่ติดตามคดีนี้ เป็นจำนวนไม่น้อย เริ่มจะจับตามองไปที่ผู้ต้องสงสัยรายอื่นๆ กันบ้างแล้ว ส่งผลให้ภาพลักษณ์โดยรวมของลุงพลในช่วงเวลานั้น ก็เริ่มที่จะมีผู้คนกล่าวขานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความเคลื่อนไหวของทาง Facebook ของท่านทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลท่านได้โพสต์ความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับการทวงคืนความยุติธรรมให้กับลุงพล โดยท่านได้โพสต์ผ่าน Facebook โดยมีข้อความดังนี้ ได้ข่าวว่าจะมีการออกอากาศทางโทรทัศน์อีก อย่าเลยครับ เดี๋ยวมันบานปลาย หยุดตอนที่หยุดได้เถอะนะ หากคุณออกอากาศอีกคราวนี้ วัดเอาจริงแน่ เขาปราณีแล้วที่ไม่ระบุชื่อนามสกุล อย่าทำผิดซ้ำอีกเลย ปล.ดีเบตกันในศาลเถอะ พร้อมพยานบุคคล และหลักฐานทั้งหมด ถัดมานะครับ ทนายสมเกียรติก็ได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่า กรรมหรือการกระทำเป็นเครื่องชี้เจตนา หากหยุดกรรมคือการหยุดการกระทำที่ไม่ดี ที่ผิดกฎหมายเสีย เราก็ไม่มีเจตนาในการกระทำผิด ทั้งกฎหมายและศีลธรรม ข้อความถัดมาของท่านทนายสมเกียรตินะครับ ได้โพสต์ไว้ว่า หมากเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร อีกหนึ่งข้อความนะครับที่น่าสนใจที่ได้โพสต์ไว้ เป็นผู้ใหญ่แท้จริงแสนลำบาก เด็กท้าดีเบต ถ้าไปก็เหมือนรังแกเด็ก เถียงกลับไปก็เหมือนตนเองกลายเป็นเด็ก แต่พอนัดคุยกันเรื่องที่เด็กพูดเปล่าๆกลับกลายเป็น ผู้ใหญ่พูดเบี่ยงเบนประเด็น และเด็กก็ขอให้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำก็จบ ไม่ต้องมาเคลียร์กับเด็กซะงั้น สรุป จะให้ผู้ใหญ่ทำไงขอรับ ปร.จุดหมายปลายทางสถานีแห่งความจริง จังหวัดพิษณุโลก พร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านขึ้นรถไฟ ได้ก่อนที่นั่งเต็ม เพราะมีคนขอไปด้วยจำนวนมาก และข้อความถัดมานะครับ ที่ท่านทนายสมเกียรติได้โพสต์ไว้มีข้อความว่า วันนี้จะเริ่มนับหนึ่งของการพิสูจน์ความจริงในเรื่องที่เกิดขึ้น ให้ปรากฏเพราะมีคนไม่ยอมพูดความจริง ถัดมานะครับ มีข้อความว่า ไม่เคยบอกให้ใครเอาพานดอกไม้อะไรมาขอขมานะครับ ไม่จำเป็นเลยครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกันใหญ่ และข้อความล่าสุดนะครับจากท่านทนายสมเกียรติมีข้อความว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมได้รับรู้ถึงความรักความเกลียดชัง ซึ่งก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม และวันนี้เราจะอยู่กันบนพื้นฐานความรักหรือเกลียดล่ะ ชื่อผมมีคำว่าเกียรติ แต่มีคำที่ออกเสียงคล้ายหรือเหมือนกันคือเกียรติ เกลียด เห็นไหมครับ ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันเลย เราอยากให้คนเข้าใจเราในความหมายของคำใดล่ะครับ ทำสิครับ รออะไรอยู่ ทำให้ได้ความหมายนั้น ปลอ ผมไม่เอาความหมายของเกียรติกับเกลียดนะครับ จากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ อย่าเพิ่งตัดสินใครจนกว่าศาลจะตัดสินเอง คนที่โดนสอบปากคำ คนที่เข้าเครื่องจับเท็จทุกคนต่างเป็นผู้ต้องสงสัยของตำรวจ โพสต์นี้ขอระบาย ลุงพลป้าแตนพวกเขาสองคนเป็นคนบ้านๆธรรมดาที่แบกรับภาระหลายอย่าง ทั้งถูกโจมตีจากสื่อ ถูกร้องเรียนต่างๆ เพื่อแก้แค้น ไม่ให้เสียหน้า ทั้งที่เป็นคนบ้านๆ โดยการตอบสื่อของลุงพลว่าไม่ใช่ลูกศิษย์สายตรง คือแกจะทำไม่ให้พระอาจารย์เดือดร้อน และถอยห่างพี่ดอน แต่ก็ยังรักเหมือนเดิม เพื่อจะไม่ให้พี่ดอน Impossible ต้องมาเดือดร้อนด้วยกับตัวเอง สองผัวเมียคนนี้เป็นคนบ้าน มีแต่พายุมารังแกชาวบ้านธรรมดา ในใจแบกรับภาระเยอะหลายอย่าง ผมสงสารมากครับ ในใจคงจะเก็บอะไรไว้เยอะ พยายามถอยห่าง คนที่คอยช่วยเหลือ เพราะไม่อยากให้พวกเขาเหล่านั้นต้องมาเดือดร้อนด้วยกับตัวเอง โดนรังแกร้องเรียนสินค้า ว่าเป็นชาลุงพล ทั้งที่เขาเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ ทำตามหน้าที่ที่ผู้ว่าจ้างสั่ง เพื่อจะได้เงินส่งลูกๆเรียน เลี้ยงครอบครัว แต่กลับมาถูกร้องเรียนสินค้าว่าไม่มีอย.ทั้งที่มีอย.ถูกต้องตามหลักอนามัย ร้องเรียนพญานาค ทั้งที่ลุงพลอยากสร้างเพราะว่าจะได้เป็นแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้าน เพื่อจะให้ชาวบ้านที่ลำบากหลายหลังคา บางบ้านรอแค่ทำไร่ทำนา ทำสวนกรีดยาง บางคนได้นำสินค้าเพื่อมาขายหน้าบ้านลุงปรากฏว่าขายดีมาก คนผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะถ่ายรูปพญานาค และก็ถ่ายกับลุงพล บางคนพาครอบครัว เดินทางมาอุดหนุน ชมตลาดน้อย การสร้างวัดศาลา กว่าจะเสร็จได้อุปสรรคเยอะมาก กว่าศาลาจะเสร็จ เพื่อจะได้เป็นที่นั่งสมาธิมาทำบุญ ของชาวบ้านหมู่บ้าน หลายคนสงสัยว่า ลุงทำอะไรให้สังคมทำไม คนบริจาคก็ตามที่พูดมานะครับ สร้างพญานาคเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ชาวบ้านนำสินค้ามาขายของ โดยไม่ได้คิดค่าอะไรสักอย่าง บางคนมารับจ้าง รำแก้บน ก็ได้ดี บางคนเอาของไหว้บูชาธูปเทียนมาก็ได้มีคนทำบุญดี ลุงพลทำได้เพียงแค่นั้นแหละครับ เพื่อจะทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านตัวเองน่ะมีรายได้ โดยไม่หวังผลเข้ากระเป๋าตัวเอง อยากให้ถึงทางการนะครับ โดยที่ทางการมาทำเป็นของหลวงต่อได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเสียงบประมาณสักบาท เพื่อเป็นแลนด์มาร์คของมุกดาหารด้วย คนมากราบไหว้และก็เที่ยว ทุกอย่างจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ศรัทธา กราบไหว้ของมนุษย์ หลายพื้นที่ก็เป็นเขตป่าสงวนและก็เป็นเขตการบุกรุกป่าเยอะมากแต่ไม่มีใครร้องเรียนไปตรวจ เพียงเพราะอยากแก้แค้นรังแกคนจนที่ไม่มีทางสู้ จบมาสูงการศึกษาดี จบกฎหมายต่างๆ แต่นำมาใช้ในทางที่ผิด รังแก คนจน เกลียดที่เขาไปฟ้องตัวเองทำให้เสียหน้า เพราะคุณเองเอาหนี้สินของเขาไปนำเสนอออกสื่อสาธารณะ หมอปลาเลย แนะนำให้ไปฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง หนี้สินไม่แปลก ชาวบ้านย่อมมีหนี้สินอยู่แล้ว ไม่ใช่คนรวยที่จะไม่มีหนี้สิน แต่คนรวยหลายคนก็มีหนี้สินเหมือนกัน หยุดรังแก คนจน ชาวบ้านธรรมดาได้แล้วครับ อย่าใช้การเกลียดชัง เสียหน้าของตนเองมารังแกคนที่ไม่มีทางสู้ มันไม่แฟร์ไปรังแกคนที่มีความรู้เท่าตัวเองดีกว่านะครับ ถึงจะสมศักดิ์ศรี หลายคนด่าแฟนคลับลุงพลว่าโง่ ที่บริจาคอย่างน้อยสิ่งที่เขาบริจาคมานั้นคือการทำบุญนะครับ ทำด้วยใจไปแล้ว ทำบุญได้ บุญแหมเขา จะนำเงินน่ะไปทำอะไรก็ตาม หลายคนบริจาคหลักหมื่น แต่ถูกมองว่าโง่ ทั้งที่พวกเขามีเงินมีบริษัทเป็นของตัวเองมีธุรกิจส่วนตัว เขาเลยอยากทำบุญสร้างศาลา และก็พญานาค คนไทยมีน้ำใจแต่กลับมองว่าโง่ แล้วคนที่ด่าเขาว่าโง่น่ะบางคนรับจ้างทำงานอยู่เลย บางคนก็เป็นพนักงานธรรมดา แต่มาดูถูกคนที่ทำบุญว่าโง่ ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าบริจาคทำบุญทำไมเหรอครับ เรียน ใครกันแน่ที่โง่ คนบริจาคหรือคนที่ด่า เงินพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ เมื่อเดือดร้อนคนอื่นก็พอนะครับ จบนะครับ จะมายาวๆกว่านี้อีกเยอะ จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร